Here you go, guerrilla.
I appreciate it.
ไป
Sorry, Guapo.
กลับแคมป์กันครับ ไปหาคาร์ลอสกันเอากูเหยียบกระโปดเลยเนี่ย โอเคจอดไปไว้ตรงนี้แหละขับยากเหลือเกิน ไปครับมาถึงแล้วมาถึงแคมป์คาร์ลอสแล้ว
Fucking Carlos. We got to get him to a doctor.
ไปหาคาร์ลอสกันครับ
The newest member of our
สมาชิกใหม่แห่งครอบครัวแสนสุขของเรา มาละคาร์ลอส
I got word that Jose's pissed. Don't take too long with that prison truck.
จะใช้เวลาไปเอารถบรรทุกนานเกินไปละ ภารกิจใหม่มาแล้วเหรอ เดี๋ยวผมต้องเรียกรถก่อน
Gonna grab a ride.
ไปที่ท่าเรือนะครับตอนนี้ภารกิจของเรา
Here's your wheels. Got here as fast as I could.
หลบ ไปสิ
Gracias, gracias.
เออมึงนี่ ไปครับ ท่าเรืออยู่อีกไม่ไกลเท่าไหร่ นี่นักท่องเที่ยว เดี๋ยวฟิลี่จะส่งรูปรถบรรทุก
You can't send it yourself?
ให้แก ลงส่งมาเองก็ได้ก็ โทรศัพท์เพลงสวยนี่ทำตามที่ฉันสั่ง
In Candela, this guy.
โอ้หมอนี่เออเดี๋ยวเราเปิดดูรูปกันครับเขาส่งรูปอะไรมาให้ดูไม่รู้ ไหนอะรูปไม่เห็นมีเลย ผมจะจอดไว้นี่ก็แล้วกันนี่ เป็นการมาที่แบบ <laughs> ไม่กระโชกโฮกฮากเท่าไหร่ สองร้อยเมตรทางโน้น ตรงท่าเรือนะครับ รถทหารเต็มเลยว่ะอันนี้ What What อะไรอะ อยู่มาไล่กัดป้าบอ โอเค มาถึงแล้ว โอเคมาถึงเกาะแล้วฮอใครวะน่ะฮอของพวก พวกศัตรู แล้วเหรอ
Mierda, you smoking Mexican?
เชี่ยเกดูดยาเส้นเม็กซิกันเลย
Tobacco out here has been vivero.
ยาสูบแถวนี้เอาไปทำวิโรหมดละ
Smoke our own anymore.
จะดูดยาของเราเองยังไม่ได้เลยให้ตายสิ นี่ใครนะ ไฮโซคาสติโยบ้าเกิดอะไรขึ้น
Fucking
ไอ้เฮียไฮโซคาสติโยหลานชายสารเลวของแอนตน
Very
เห็นกับตาขนาดนี้ยังไม่อยากจะเชื่อเลย
What's he doing
มันทำอะไร
Uh, he's
เออมันอยู่กับ ไอ้ร้อยโทที่เราหาตัวอยู่
with the lieutenant. A scientist.
ดูเหมือนนักวิทยาศาสตร์
No.
จัดการมาเถอะ ไม่เดี๋ยวพลาดไปโดนร้อยโทนั้น
Might hit the lieutenant.
เอา
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
Fuck.
ฆ่ากันเฉย ตรงนั้น
Over there.
มีคนมา
I need to know where that scientist is going.
ฉันต้องรู้ ว่านักวิทยาศาสตร์นั้นกำลังไปไหน
Let's search his place for intel. Go.
ช่วยกันหาข้อมูลเร็ว
Maybe his friend by the helipad can help.
ไปเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน เอา อ่า sniper ออกก่อน ผมไม่มีเก็บเสียงนะครับ sniper โอเค เรียบร้อย เงียบเชียบ
I see a medic.
มีทหารตรงนั้นสองคน ไป มีแค่สองคนตรงนั้นนะครับ โอเค เอาละมันหันหลังอยู่นะครับ โอเค ไอ้นั่นก็หันหลัง
Something is...
ชัว อืม อืม
Okay, let's tango.
ตรงนู้นมีตัวหนึ่ง กับหมา สองตัวสิ ให้หมาเห่า หมาเห่าครับ หมามันจะบุกดีจริง ทางนี้มันขึ้นจุดแดง โอเค เราจะไปทางนี้ครับ แต่มันเกาะกลุ่มกันมากเลยนะ ผมจะจัดการไอ้นี่ก่อน เรียบร้อย ต่อไปก็ไอ้ที่อยู่ตรงศาลานั่น หมามึงตายไปแล้วเพื่อน
Did I just... Bad dog.
เรียบร้อย หมดยังวะ ต้องไปตรงหอตรงนั้นครับที่หอจอด เฮ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อน
This says Jose has a villa on the north side of the island.
อยู่ทางเหนือของเกาะเออมันยิงมา What ตายไปซะไอ้เวน โอเคตายแล้วครับ ทหารปะวะ ไม่ใช่ครับ โอเคต้องไปทางนู้นสามร้อยเมตร ไปแล้วครับ มาเร็วเอสพาดา เฮ้ยตรงนี้มีอะไร
Special Forces.
Special Force เหรอ
Of course.
มึงโดนกูสอยหัวแน่ นี่
Okay. Still have to find intel on where that scientist is.
<laughs> ยังต้องหา ข้อมูลว่านักวิทยาศาสตร์นั่นไปไหน
Dog.
หนักๆทั้งนั้นตรงนี้ Special Force ตรงนี้ก็มี
Mierda.
เรียบร้อย <laughs> อย่าบอกนะว่าถูกมัดมืออยู่ เรียบร้อย ปล่อยปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยเอง
Thank you, guerrilla.
เออ
De nada. Think Jose's got a computer around here?
มีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในไหมงั้นเหรอ ผมจะ ขึ้นไปจากตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้ไม่น่ามีศัตรู เราจะไประเบิดภูเขาเผากระท่อมกันนะครับ โอเคใช้ระเบิดขวดนี่แหละ อันดับแรกผมว่าผมต้องจัดการหมาก่อนวะ เรียบร้อย Special Force โคตรกากเลย Special Force เปิดประเด็นแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย หมวกแตกไปเลยครับ ขึ้นมา
Found it!
เจอแล้ว
No password, idiota. Let's see what we got here.
พาสเวิร์ด ไหนมาดูกันดีกว่า
El Pequeño has a fucking torture chamber filled with outcasts.
ไอ้เปียกแม่งมีห้องทรมานคนอยู่ ข้างล่างของ
It's under the lighthouse just south of here.
ประภาคารทางทิศใต้นี่เอง
Cojones.
บ้าเอ้ย แกช่วยหาทางให้ได้ไหมโอ้ยได้ปืนพกมา
Can you let me in?
Done. I'll stay and see what else I can find.
เรียบร้อย
Suerte, Dani.
ฉันจะคอยอยู่ที่นี่ โอเค เอสปาดาจะอยู่ที่นี่นะครับ ป่ะ กัปโปเรา เอาเรียกรถไม่ได้ตรงนี้ อ๋อเราขี่เรือข้ามเกาะมา มันน่าจะเรียกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทหารมีรถป่ะตรงนี้ เหมือนจะไม่มีครับ โอเค ไปกัน อย่าสงสัย อย่าสงสัย เฮ้ย ตาดียังวะ ตาดียังเลย
Coño. Dog.
นายตายแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ไอ้หมาโง่ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่อง เดี๋ยวผมขอแวะไปดูก่อนนะ เผื่อได้ของดีครับ ไม่น่าจะมีทหาร เก็บมาให้หมด นี่ไงกล่อง จะบอกแล้วว่าได้ดินปืนอีก อ่า ดินปืนอีกแล้ว สองตัวกันเลย อืม หมวกแตกไป ตัวหนึ่ง เตรียมตัว เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วครับตรงนี้ แต่ข้างหน้าน่าจะเพียบ ตรงนั้นสองตัว มีแค่นั้นใช่ไหม จัดการไอ้ตัวนี้ก่อน ประภาคาร ไม่มีคนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย อย่าสงสัยขอร้องถ้าไม่อยากตาย อย่าสงสัยถ้าไม่อยากตาย เห็นศพเพื่อนยัง เฮ้ยติด ติดไม้ เอาละ เรียบร้อยเปิดประเด็นไปเรียบร้อย ไหนวะ เดี๋ยวขอมาร์กจุดมันก่อน ขอเคลียร์ข้างบนก่อนครับ หมดยัง น่าจะหมดละ ในนี้แหละ รูปไอ้คาสิโน
This is happening. Muchas gracias.
พวกนายเป็นอิสระแล้วเพื่อน
No problem.
ขอบคุณโฮเซ่มันชั่วจริง
Help! Help me!
ไอ้นี่ยังมีชีวิตอยู่ปะ โอ้โหนี่จะไม่น่าจะมีละ ใครโทรมาอีกเนี่ย
Espada.
เอสปาร่า
Jose was using this place as his own little torture chamber.
ไอโซ่มัน ใช้ที่เป็น ห้องทารุณกรรมของมัน
He had outcasts in there, but I freed them.
มัน กักขัง พวก ชายขอบไว้ในนั้นแต่ฉันช่วยทุกคนไว้ละปัญญาอ่อนไม่น่าแปลกใจหรอกแต่นายทำดีแล้วแดนนี่ ฉันเจอแล้วว่านักวิทยาศาสตร์นั้นไปไหนคนเราเห็นก่อนหน้านี้ปะที่ห้องแลบมันอยู่ที่นี่ไซสักอย่างไปเจอกันที่นั่น
Okay.
โอเค
Then are you going to tell me what's really going on?
อ่านไม่ทัน แกจะรู้เมื่อฉันอยากให้รู้นะแม่มีความลับอีก complete